แล้วแต่สถานการณ์
อันนี้ไดสตาร์ทรถวีโก้โตโยต้าพี่น้อง อาการมันที่เวลาเราสตาร์ทมันดังแป๊กแป๊กแป๊กครับ เนื่องจาก
เบิ่งก่อนว่าถ่านหรือ
ถ่าน
ไฟมีสองอย่าง
อีพ่อเราว่าเราอาจจะมีหลายสาเหตุครับ ตอนนี้กำลังจะรื้อเช็คอยู่ สาเหตุหลักๆ ก็คือถ่านแม่นบ่พ่อ
ถ่านกับสะพานไฟ
ถ่านกับสะพานไฟครับ เดี๋ยวกำลังถอดเช็คเบิ่งเป็นไดสตาร์ทของรถโตโยต้าครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็ทำการรื้อครับ เช็คเบิ่งระบบภายในว่าอันใดมันเสียหายครับ รื้อออกมาแล้วครับ
สะพานไฟก็หมดเลย เนี่ย เบิ่งถ่านกันบัดนี้
ตอนนี้สาเหตุแรกก็คือสะพานไฟเบิดครับ
มันต่ำลงไป มันสึก
สะพานไฟมันสึก แล้วบัดนี้สิเช็คถ่านอีกจุดหนึ่งแม่นบ่ว่า
โคตรแฉะ สิออกได้ โคตรแฉะกัน
ของมันหาหก
ของใหม่
สิแกะเบิ่งถ่านครับ ถ่านของไดสตาร์ทว่ามันเบิดบ่
มาเป็นเดี๋ยวโคตรแฉะ
ครับ ถอดหัวออกมา
ถ่านมัน
อ๋อ นี่
เห็นมันส้นสุดเลย
ลุงสั่งแล้วว่าถ่านเบิดนะครับ
ติดเบิดสุดเลย
เบิดสุดแล้วนะว่าถ่านของไดสตาร์ทเบิดครับ
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
สองสาเหตุแม่นบ่ครับลุง
แม่น
ก็คือสะพานไฟกับสึก ถ่านเบิดนำนะครับ แม่น อันนี้เป็นสาเหตุหลักๆ ที่เฮ็ดให้ไดบ่ทำงานครับพี่น้องครับ ต้องได้หาซื้ออะไรมาเปลี่ยนแม่นบ่ครับ
แม่น ตัดจี้ออกตัดออกตัดถ่าน ไฟหัวแรงหัวแรงไง
ครับผม
อยู่หน้าผมนะ
ครับ
เอาไปเฮ็ดหน้าผมนะให้เบิ่งกันว่าเป็นงี้ สุดหมดเลยถ่านหมดถ่านไฟก็สึกลงไปสุด
เอา โอเคครับพี่น้องครับจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับสาเหตุหลักๆครับที่ไดสตาร์ทบ่ทำงานก็มีสองสาเหตุเพิ่น
สาเหตุหลักเลย
คุณลุงช่างเราบอกว่าสะพานไฟครับจุดที่หนึ่งจุดที่สองก็คือถ่านของไดสตาร์ทครับ นะครับ อันนี้เป็นทั้งสองสาเหตุเลยบ่ครับ
นี่แหละ เจียงตับ
ลุงเราบอกว่าเกี่ยงตับเลยครับ อ่ะเบิ่งเป็นความรู้ครับพี่น้องครับผมขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าถ่านของไดสตาร์ทเนี่ย มันจุดใดนะครับนี่ครับเห็นนี่บ่เห็นหัวทองแดงนะครับ สี่หัวนี่ครับเนี่ยเขาเอิ้นถ่านของไดสตาร์ทครับหนึ่งสองสามสี่ครับ มันสึกล้อเข้าไปครับ
เมื่อมันมาชนกองถ่านนี่เห็นมั้ยนี่เดี๋ยวจะซัดระเบิดครับเอาแค่นั้นแหละ
ครับเบิ่ง
จะปล่อยให้เมดคักๆระเบิดแน่นอน ทุ่นใหม่
เอาเป็นความรู้นะครับลุงคันผ่านใดเนี่ยเขาประมาณ จักปีหรือว่าจักเดือนเปลี่ยนเทื่อหนึ่งครับ
มันอยู่กับการใช้งานเอาสตาร์ทบ่อยๆนี่ทันหมดมันก็หลายปี พูดถึงแล้วมันก็ได้ เกือบลืมหมดแล้วแต่5 ปี10 ปีรุ่นแล้วทานก็ได้ถ้าของดีเขาก็ดี
เอาประมาณที่ว่า แบบว่าเอาประมาณที่ต้องเปลี่ยนนะครับลุงแบบ
ประมาณที่ต้องเปลี่ยนมัน อยู่การใช้งานการสตาร์ทการที่เขา
เพราะว่าผมใส่รถนี่ซุมื้อเลยเหรอครับลุงแบบใส่งานหนักพร้อม
พอเขาดับบ่อยเห็นบ่สตาร์ทนี่มันก็ต้องหมุนสตาร์ทเปลืองมันสิเปลืองแต่เฉพาะช่วงเขาสตาร์ทพอมันสตาร์ทเสร็จมันก็บ่ทำงานแล้ว
เนี่ยครับ ครับผม
แค่นั้นแหละ
อันนี้ก็น่าจะพร้อมรถผมบ้างในรถคันนี้ก็ประมาณ20กว่าปีเนาะประมาณนั้นเนาะ
ส่วนมากถ่านที่ผลิตมามันสิบ่ทนทอมากกับของแท้
ของอัน
ส่วนมากของที่ผลิตมา
ของที่มากับรถนี่คือทนสุดยอดแล้วนะครับ
แม่น
น่าจะปี2 ปีก็คุ้มไปแล้ว
มันเกินนั่นถ้าห้ามันเกินนะ ส่วนมากสิเบิดนี่ตัวนี้สิเบิดไว้นี่สะพานไฟนี่ครับเบิดไว้นี่ตัวนี้สิเบิดไปก้อนนี่เห็นมันนี่ เบิดไปก้อนนี่ส่วนนี้พอมันเป็นไฟผ่านนี่มัน spark นี่เวลาสตาร์ทไฟผ่านแลนจวดเข้ามาหาอีก พวกคนลวดนี่ทุนพี่ หาทานเขาหาทานนี่
นะครับเบิ่งเป็นความรู้ครับ
ผู้ใดสนใจครับพี่น้อง ลุงอยู่บ้านโคคอนอยู่ตรงไหนกันครับลุง
ทุกคนลองเบิ้ง
ครับ
สวนอาหารลองเบิ้ง
ครับโทรหาเบอร์ขอเบอร์โทรหนะครับลุงครับราคามิตรภาพครับพี่น้อง
097
097
1093
1093
724
724ซื้อลุงอย่างครับลุงช่าง
ล่ำคือเรียน
คุณลุงช่างลำนะครับเด้อมาถามหาอยู่
เฟซบุ๊กสุทธิพงษ์พินิจเนี่ย
อ๋อสุทธิพงษ์พินิจนะครับ ถ้ารถมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เรื่องใดเรื่องหยังก็แล้วแต่ครับมาปรึกษาลุงได้ครับผม
ครับทุกอย่างครับผม
ครับเบิ่งเป็นความรู้ครับ
ไฟเครื่องยนต์เฮ็ดมาละรถดำรถแมคโครเฮ็ดมา
อ๋อนอกจากนั้นรถดำรถแมคโครลุงกับรับเฮ็ดครับ ครับมาติดต่อเราได้นะครับ หรือว่าทักมา Facebook บ่าวไพศาลได้ตลอด24ชั่วโมงครับพี่น้องครับเพราะว่าสิเป็นรถเสียรถหยังกลางทางคุณลุงกับบริการแม่นบ่ครับลุง
ไปครับไปเยอะถ้าจังหวะว่างนะ
ไปอยู่ลุง ถ้าถึกจังหวะว่างลุงว่าไปครับผม
ครับพอบางครั้งเขาก็ยากอยู่ให้อยู่นะ พอไม่ได้รับลูกน้องบ่มีลูกน้อง
ครับผม
ลุยเอง
จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ